นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่ช่องของเราแต่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บทที่ 69 หอม ท่านพ่อ อันนี้ยังไม่สุกเลยขอรับ อาฟู่ลูกชายคนรองที่กำลังลองชิมขนมชนิดใหม่ของบิดาเอ่ยขึ้น หลายวันมานี้เขาลองนำกล้วยหอมในมิติที่สุกจัดมาลองทำเป็นขนม แต่ก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จ จางหยงต้องปรับสูตรตามวิธีที่คู่มือเขียนเอาไว้ เพราะในยุคสมัยนี้ยังไม่มีอะไรหลายๆอย่าง เช่น ผงฟู เบกกิ้งโซดา หรือแม้แต่เตาอบ ดังนั้นเขาจึงต้องมองหาวิธีที่ไม่ต้องใช้ของเหล่านั้น แม้ขนมที่ได้จะออกมาหน้าตาน่ารับประทานแล้ว แต่ทำอย่างไรก็ยังหาวิธีทำให้ขนมสุกทั่วกันทั้งด้านในและด้านนอกไม่ได้ พอทิ้งไว้นานไปด้านนอกก็ไหม้เสียอย่างนั้น ทำให้จางหยงเริ่มหมดกำลังใจ จางหยงกำลังทำอะไรกันอยู่หรือ เช้านี้เหล่าลู่พาภรรยาและลูกๆของเขามาช่วยกันจัดการพื้นที่รกร้างแม้สตรีจะช่วยด้านแรงงานได้ไม่มาก แต่ก็สามารถช่วยสนับสนุนอยู่ด้านหลังได้ อย่างเช่นการทำอาหารหรือช่วยหยิบจับของเล็กๆน้อยๆ คารวะท่านลุงท่านป้าขอรับ เหตุใดมาแต่เช้าเช่นนี้หรือขอรับ มาเร็วหน่อยจะได้เสร็จเร็วขึ้นอย่างไรเล่า ฮ่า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  จางหยงกล่าวขอบคุณ ก่อนจะหันไปเห็นสตรีที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาผู้หนึ่งกำลังจูงมือเด็กหญิงตัวน้อย อายุใกล้เคียงกับอาฟงลูกชายคนเล็กของเขาอยู่ข้างกาย อ้อ ป้าลืมแนะนำไป นี่คือเขอซิงลูกสาวคนโตของป้าเอง ลู่ซื่อที่นึกขึ้นได้ว่าจางหยงความจำเสื่อม เอ่ยแนะนำบุตรสาวคนโตขึ้นก่อนหน้านี้นางได้แต่งงานเข้าสกุลเซินไปแล้วหลายปี แต่ไม่มีบุตรชายสืบสกุล มีเพียงบุตรสาวตัวน้อยคนนี้เท่านั้น ทำให้ตระกูลเซินไม่พอใจจนเกิดมีปากมีเสียง ไล่บุตรสาวของนางออกจากบ้าน ลู่เคอซิงมาอยู่ที่บ้านตระกูลลู่ได้หลายวันแล้ว แต่เพราะนางยังคงเสียใจที่ถูกครอบครัวฝั่งสามีรังเกียจ ทำให้นางไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเลยตลอดหลายวันที่ผ่านมาวันนี้เมื่อได้ยินว่าเพื่อนบ้านต้องการความช่วยเหลือ นางจึงลุกขึ้นพาลูกสาวตัวน้อยมาช่วยงาน จางหยงพยักหน้ารับและยิ้มทักทายผู้มาใหม่ แต่ก่อนที่จะมีใครได้เอ่ยอะไรออกมา ลู่ต้าก็ได้กล่าวขึ้นว่า พี่จางหยงทำอะไรอยู่หรือขอรับ กลิ่นหอมมากเลย อ๋อ ข้าแค่กำลังลองทำขนมดู แต่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้พี่สาวข้าช่วยสิขอรับ นางทำอาหารเก่งมากเลยนะจางหยงที่ได้ยินเช่นนั้นก็มองไปทางลู่เขอซิงก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่สาวเจ้ากลับมาบ้านทั้งทีจะให้มาช่วยงานได้อย่างไร ลู่เขอซิงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มน้อยๆออกมาก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ไม่เป็นไรข้าไม่มีอะไรทำอยู่พอดี ท่านกำลังทำอะไรอยู่หรือ หลังจบคำพูดของลู่เขอซิง จางหยงก็ไม่ได้มีท่าทีเกรงใจอะไรอีก เขาอธิบายสิ่งที่เขากำลังทำอยู่และสิ่งที่เขายังทำไม่สำเร็จให้อีกฝ่ายฟัง ลู่เขอซิงเองก็ไม่เคยทำขนมชนิดนี้มาก่อน แต่จากประสบการณ์ทำให้นางลองนำวัตถุดิบที่จางหยงเตรียมไว้ มาลองทำขนมกับลูกสาวตัวน้อยของนาง โดยมีอาฟู่หลิวจื้อและอาฟงคอยให้กำลังใจอยู่ด้านข้าง เมื่อมีลู่ซื่อกับลู่เขอซิงมาคอยช่วยดูลูกๆที่บ้าน จางหยงจึงวางใจแล้วนำอาเฟยลูกชายคนโตกับอี้กัง เริ่มทำความสะอาดพื้นที่รกร้างอีกครั้ง หลังจากที่ตระกูลลู่มาไม่นานนัก ชาวบ้านคนอื่นๆที่เหล่าลู่ได้เชิญชวนมาทำงาน ก็ได้ทยอยกันเข้ามาเริ่มงาน ชาวบ้านที่มาทั้งหมดเป็นบุรุษร่างกายกำยำ5 คน ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นคนในหมู่บ้านที่เหล่าลู่มองแล้วว่าเป็นคนขยันขันแข็ง2 วันแรกของการทำงาน จางหยงวางแผนและขอให้ทุกคนช่วยกันถางหญ้ากำจัดวัชพืช รวมถึงกำจัดต้นไม้ที่ขึ้นขวางทาง หลังจากนั้นเขาจะแยกคนออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งช่วยพรวนดินล้อมคอกเพื่อเลี้ยงสัตว์ อีกกลุ่มหนึ่งช่วยกันขุดบ่อน้ำ โดยทำทางเริ่มตั้งแต่ลำธารมาจนถึงบริเวณบ้านตามแผนผังที่จางหยงวาดไว้ เมื่อถึงช่วงเวลาอาหารกลางวัน ชาวบ้านต่างจะพากันกลับไปกินอาหารที่บ้านของตนเอง แต่จางหยงได้เอ่ยขึ้นว่า ข้าได้ทำอาหารกลางวันเผื่อไว้ให้พวกท่านแล้ว อยู่กินที่นี่กันเถอะขอรับ ชาวบ้านที่ได้ยินต่างก็มองหน้ากันก่อนจะพยักหน้า พวกเขาไม่ได้หวังอะไรมากนักกับอาหารกลางวันที่ผู้ว่าจ้างทำไว้ให้ มันคงไม่ต่างจากที่พวกเขากินที่บ้านตามปกติกระมัง แต่แล้วพวกเขาคิดผิดถนัดเมื่อเห็นกับข้าวที่ยกมาให้ อาหารมีมาให้ถึง3จานและน้ำแกง1ชาม แต่ละอย่างล้วนแล้วแต่มีส่วนผสมของผักและเนื้อสัตว์ ต้องบอกก่อนเลยว่าชาวบ้านธรรมดา การได้กินเนื้อสัตว์ใน1มื้อต่อวันก็นับว่าหาได้ยากแล้ว เพราะเนื้อสัตว์มีราคาสูง นอกจากจะล่าจากในป่า การจะซื้อกินต้องคิดแล้วคิดอีกถึงจะซื้อมากินได้ ชาวบ้านทั้ง5คนมองไปที่จางหยงและเหล่าลู่อีกครั้งเพื่อความแน่ใจ เมื่อมั่นใจแล้วว่าทั้งหมดนี้คืออาหารสำหรับพวกเขาจริงๆ พวกเขาก็ไม่รอช้าเข้าล้อมวงกินกันอย่างเอร็ดอร่อย หากบอกว่าการทำงานครึ่งวันที่ผ่านมานั้นไม่เหนื่อยคงเป็นเรื่องโกหก แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาหารมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์หรืออย่างไร ทั้ง5คนที่กินเข้าไปกลับรู้สึกมีพลังเต็มเปี่ยมพร้อมกลับมาทำงานอีกครั้งได้อย่างเต็มที่ จางหยงเองก็พาลูกๆและครอบครัวตระกูลลู่มานั่งกินข้าวอีกโต๊ะหนึ่ง หลังมื้ออาหารลู่เขอซิงได้ยกขนมหน้าตาคล้ายๆกับที่จางหยงทำไว้เมื่อเช้าออกมา จางหยงที่เห็นเช่นนั้นก็มองขนมตรงหน้าอย่างแปลกใจ ก่อนจะหยิบมาลองกัดดูคำหนึ่งพบว่าขนมชิ้นนี้ด้านในสุกทั่วกันจนหมดไม่เหมือนขนมของเขาที่ภายนอกดูดีแต่ภายในกลับไม่สุก เคอซิงท่านทำได้อย่างไรกัน ข้าก็แค่ลองใช้วิธีการนึ่งดูไม่คิดว่ามันจะออกมาได้ผลดีกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ขนาดนี้ เมื่อได้ยินคำตอบของลู่เคอซิงจางหยงถึงกับตาลุกวาวเขามัวแต่คิดถึงวิธีการอบแต่ลืมคิดถึงวิธีการนึ่งไปเสียสนิทเรื่องแบบนี้เขาจะดูถูกประสบการณ์ของผู้อื่นไม่ได้จริงๆเด็กๆที่เห็นบิดากินอย่างอร็ดอร่อยก็เอ่ยขึ้นว่า มามามขนม ท่านพ่ออันนี้กินได้แล้วใช่หรือไม่ขอรับ อาฟูลูกชายคนรองที่เป็นหนูทดลองขนมของจางหยงมาตลอดหลายวันมองไปที่ขนมอย่างกล้ากลัวๆแม้เขาจะสังเกตอาการของบิดาแล้วว่าขนมตรงหน้าน่าจะกินได้จริงๆแต่เพราะหน้าตามันเหมือนกับที่เขากินมาก่อนหน้านี้เกินไป ทำให้อี้กังอาเฟยอาฟูและหลิวจื้อไม่กล้าที่จะทดลองมีเพียงอาฟงเท่านั้นที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ลองชิมขนมสุกๆดิบๆเขาจึงไม่รับผลกระทบใดๆจากขนมที่จางหยงทำ จางหยงพยักหน้าให้เด็กๆกินได้ อาฟงลูกชายคนเล็กจึงหยิบขนมขึ้นมาเป็นคนแรกแล้วกัดเข้าปากความนุ่มละมุนของขนมบวกกับกลิ่นหอมของกล้วยหอมทำให้อาฟงถึงกับยัดขนมทั้งชิ้นใส่ปากในคำเดียวเด็กคนอื่นๆที่เห็นเช่นนั้นก็หยิบขนมมาลองชิมในทันที อาฟงน้องชายคนเล็กทำถึงขนาดนี้จะไม่อร่อยได้อย่างไรแม้แต่ครอบครัวตระกูลลู่เองก็อดสงสัยไม่ได้พวกเขาหยิบขนมมาลองชิมหนึ่งชิ้นพบว่ามันมีรสชาติอร่อยไม่เหมือนกับขนมที่เคยกินมาก่อนจริงๆจางหยงขนมนี่ทำมาจากอะไรหรือเหตุใดถึงได้หอมเช่นนี้ นี่เป็นขนมที่ทำจากผลไม้ชนิดหนึ่งที่ข้าได้รับมาจากสหายของข้าขอรับข้าเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วขนมนี่มีชื่อว่าอย่างไร พอดีข้าได้ผลไม้แปลกๆมาเลยมาลองทำเป็นขนมยังไม่มีชื่อเรียกหรอกขอรับ มามามหอมหอม จางหยงหัวเราะออกมาเมื่อได้ยินคำพูดของอาฟงลูกชายคนเล็กกล้วยหอมในมิติที่ตัดออกมาแล้วมีมากถึง30หวีเขาใช้ทดลองทำขนมไปเพียง 2-3 หวีเท่านั้นดังนั้นยังเหลืออีกมากที่ต้องนำออกมาใช้ ในเมื่อเค้กกล้วยหอมที่เขาตั้งใจลองทำสามารถทำออกมาได้สำเร็จเขาก็มีความคิดที่จะทำเงินกับกล้วยเหล่านี้ได้แล้ว ท่านป้าลู่ท่านสนใจทำขนมอันนี้ไปขายหรือไม่ขอรับ เพราะภารกิจที่มีมากเกินไปทำให้จางหยงไม่คิดจะทำการค้าเค้กกล้วยหอมด้วยตัวเอง เขาเพียงเสียดายกล้วยหอมในมิติ จึงหาทางที่จะนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หากนำออกมาขายเป็นหวีหรือเป็นลูกแล้วล่ะก็ต้องเกิดการโกลาหลครั้งใหญ่อย่างแน่นอน เพราะจากการสำรวจผักผลไม้และสิ่งของที่มีในตลาดแล้ว กล้วยหอมน่าจะยังไม่เป็นที่รู้จัก หรืออาจยังไม่เกิดเลยในยุคสมัยนี้ บทที่ 70 ขนมอร่อย ลู่ซื่อที่ได้ยินเช่นนั้นก็เหลือบมองไปทางบุตรสาวคนโตครู่หนึ่ง ตั้งแต่บุตรสาวคนโตกลับมาอยู่บ้านก็ไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อน โชคดีที่ยังมีเสี่ยวโยหลานสาวของนางคอยอยู่เป็นเพื่อน จึงทำให้ลู่เขอซิงพอจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้าง เมื่อได้ยินข้อเสนอของจางหยง ลู่ซื่อก็ตอบรับทันที โอ้ สนใจสิ ว่าแต่ผลไม้ที่เจ้าว่านั่นมีหน้าตาเป็นอย่างไรหรือ ไว้ข้าจะนำมาให้พวกท่านดูนะขอรับ แต่ผลไม้ชนิดนี้สหายของข้าขอไม่ให้นำออกมาให้ผู้อื่นเห็น และไม่ให้แพร่งพรายให้ผู้อื่นทราบ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ไม่มีในละแวกนี้ขอรับ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมา จางหยงกำชับให้ตระกูลลู่เก็บเรื่องกล้วยหอมเป็นความลับ ตระกูลลู่ตอบรับอย่างจริงจัง การไม่เปิดเผยวัตถุดิบย่อมเป็นผลดีต่อพวกนางด้วยเช่นกัน แล้วเรื่องราคาผลไม้ที่ใช้เป็นวัตถุดิบของขนมล่ะ เรื่องนั้นเราค่อยว่ากันทีหลังดีกว่าขอรับ ข้าอยากรู้ว่าขนมนี้จะเริ่มนำขายได้อย่างไรมากกว่า คนอื่นๆที่นั่งตรงนั้นต่างก็ครุ่นคิดถึงคำพูดของจางหยง อี้กังที่ได้ยินเช่นนั้นก็เอ่ยขึ้นว่า ขนมมันนี้อร่อยและแปลกใหม่ ข้าว่าเราลองนำไปให้ร้านอาหารขายดีหรือไม่ อี้กังเสนอความคิดเห็นขึ้น ความคิดนี้ก็ไม่เลว แต่หากทำเช่นนั้นมันจะเป็นการผูกขาดกับร้านค้า ข้าว่าพวกเราน่าจะขายเองดีกว่า คนทั้งกลุ่มต่างนั่งหารือกันไปมา เด็กๆที่เหลือต่างคว้าขนมมากินกันอย่างอร็ดอร่อย จนมาถึงขนมชิ้นสุดท้าย อาฟงที่มือไวที่สุดหยิบคว้ามาไว้ในมือ แต่ขณะที่กำลังจะนำเข้าปาก สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเด็กหญิงตัวน้อยที่แอบอยู่ด้านหลังมารดา ดูเหมือนเด็กคนนั้นจะยังไม่ได้กินขนมหรือเปล่ากันนะ แต่ขนมนี้มันอร่อยมากเลยจริงๆ ความคิดสองฝ่ายในหัวของอาฟงลูกชายคนเล็กเริ่มตีกัน จนสุดท้ายก็ได้ข้อสรุป อาฟงลงจากโต๊ะพร้อมขนมในมือ เดินตรงเข้าไปใกล้ๆลู่เขอซิง แล้วยื่นขนมไปที่ด้านหลังของนางก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ขนม อร่อย เสี่ยวโยลูกสาวของลู่เขอซิงที่แอบอยู่ด้านหลังของมารดา เมื่อเห็นว่ามารดาพยักหน้าให้ นางก็เอื้อมมือไปรับขนมชิ้นนั้นก่อนจะกัดลงไปคำหนึ่ง ดวงตาของนางเป็นประกายขึ้นมาทันทีเมื่อได้ลองรสชาติขนมในมือ ก่อนหน้านี้มารดาทำขนมยังไม่สำเร็จจึงยังไม่ได้ลองชิม หลังจากทำสำเร็จก็ถึงเวลาอาหารพอดิบพอดี เสี่ยวโยเป็นเด็กที่ค่อนข้างขี้อาย ทำให้นางเป็นคนเดียวที่ไม่กล้าหยิบขนม ขอบคุณ เสี่ยวโยเอ่ยขึ้นอย่างเอียงอาย อาฟงเองที่ได้รับคำขอบคุณก็ยิ้มกว้างขึ้น ก่อนจะชวนเด็กหญิงตัวน้อยไปเล่นด้วยกัน หลังมื้ออาหารทุกคนต่างแยกย้ายไปทำงานของตัวเอง ส่วนรายละเอียดการขายขนมนั้นไว้ค่อยมาคุยกันอีกทีภายหลังงานวันนี้เสร็จ ชาวบ้านทั้งห้าที่ตอนนี้เต็มไปด้วยกำลังวังชา เริ่มลุยจัดการพื้นที่รกร้างต่อด้วยความรวดเร็ว ตระกูลลู่ อี้กังและเด็กๆเองก็ช่วยกันจัดการพื้นที่รกร้างอย่างเต็มที่ กะประมาณด้วยสายตาแล้ว พรุ่งนี้ช่วงเช้าน่าจะจัดการพื้นที่รกร้างได้สำเร็จ เมื่อวานนี้จางหยงได้บอกกล่าวต่อผู้อาวุโสหลิว เรื่องที่จะจัดการธุระภายในบ้าน อยากจะขอหยุดการฝึกยุทธชั่วคราว ผู้อาวุโสหลิวเองก็ยุ่งมากในช่วงนี้จึงไม่ได้ว่ากล่าวสิ่งใด แต่ยังคงกำชับให้จางหยงและอาเฟยพยายามฝึกฝนตลอดเวลาที่สามารถทำได้ ดังนั้นจางหยงและอาเฟยเองจึงมาช่วยงานในช่วงบ่ายอย่างเต็มที่เช่นกัน ตกเย็นจางหยงเรียกชาวบ้านที่มาช่วยงานให้มารับค่าแรง ทำเอาชาวบ้านทั้ง5คนถึงกับงุนงง ปกติแล้วต้องรองานสำเร็จก่อนถึงจะได้เงินไม่ใช่หรือ นี่ก็สำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วขอรับ แม้ชาวบ้านจะรู้สึกว่ามันแปลกประหลาดอยู่บ้าง แต่พวกเขาก็ไม่ปฏิเสธ ใครกันล่ะจะปฏิเสธไม่รับเงิน พวกเขาตั้งใจไว้ว่าพรุ่งนี้จะมาให้เช้าขึ้น เพื่อจะช่วยทำงานให้มากขึ้นตอบแทนอาหารดีๆที่จางหยงทำให้ ทั้งยังให้เงินพวกเขาก่อนทำงานสำเร็จ ตกเย็นวันนั้น จางหยง อี้กัง และตระกูลลู่ได้มานั่งหารือเรื่องขนมที่จะทำออกขายในส่วนของตัวขนมไม่เป็นปัญหา เพราะลู่เคอซิงสามารถทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ปัญหาคือราคาและสถานที่ที่พวกเขาต้องมานั่งขบคิดกัน ผลไม้ชนิดนี้เจ้าได้มาเยอะแค่ไหนหรือ เยอะอยู่ขอรับ ทุกๆ10วันข้าจะได้มาปริมาณที่มากพอดูเลย กล้วยหอมในมิติเขามีถึง3ต้น จากการคำนวณก่อนหน้านี้ ทุกๆ10วันเขาจะตัดออกมาได้3เครือ ซึ่งแต่ละเครือประกอบด้วยกล้วยราว10หวี เท่ากับในทุกๆ10วันเขาจะได้กล้วยถึง30หวี เราลองขายราคาต่ำดูก่อนไหม แล้วค่อยเพิ่มราคาภายหลังหากมีคนสนใจมากขึ้น ข้าว่าเราควรขายในราคาที่คิดว่าจะขายตลอดไปดีกว่า หากคนไม่สนใจเราค่อยลดราคาลงมาก็ยังไม่สาย ทั้งกลุ่มหารือกันจนยามอยู่ ก่อนที่ตระกูลลู่จะขอตัวกลับไป สุดท้ายได้ข้อสรุปว่าอีก2 วันพวกเขาจะลองทำขนมและนำไปขายที่ตลาด โดยใช้ชื่อขนมนี้ว่าปังหอม เมื่อตระกูลลู่กลับไปที่บ้านของตัวเองแล้ว จางหยงก็พาลูกๆมานั่งเล่นที่หน้าบ้าน เขามองไปที่เด็กๆทั้งสี่พักหนึ่งก่อนจะคิดอะไรขึ้นมาได้ จึงหันไปถามอี้กังว่า อี้กังเด็กๆที่นี่มีโรงเรียนหรือไม่ หมายถึงสถานศึกษางั้นหรือ อะไรทำนองนั้นแหละ ปกติข้ารู้แต่สถานศึกษาในเมือง แต่ในหมู่บ้านข้าไม่แน่ใจเท่าไหร่นัก หากจะเข้าเรียนต้องใช้สิ่งใดบ้าง เงิน คำตอบเดียวของอี้กังคือเงิน หากมีเงินก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้มากมาย รวมถึงการเข้าสถานศึกษาด้วย จางหยงนิ่งคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า เจ้าอ่านออกเขียนได้หรือไม่ ได้สิ ข้าเป็นถึงคุณชายตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่งเชียวนะ หากอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ได้ขายหน้าผู้อื่นตายกันพอดี จางหยงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มมุมปากก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ดีเลย งั้นเจ้าช่วยสอนหนังสือให้เด็กๆทีก็แล้วกัน ฮะ อะไรนะ ไม่มีทาง ไม่มีทาง ไม่มีทางเด็ดขาด จะให้เขาสอนหนังสือผู้อื่น สู้ให้เขาไปแบกหามยังจะดีกว่า ฮ่า ข้ากะว่าพรุ่งนี้จะเข้าไปติดต่อการค้ากับคุณหนูหลัวเสียหน่อย สงสัยคงไม่ได้พาเจ้าไปด้วยแล้ว อย่ามาข่มขู่ข้าแบบนี้นะ เอ๋ ข้าไม่ได้ข่มขู่เสียหน่อย หรือเจ้าไม่อยากไป ได้ได้ได้ ข้าสอนให้ก็ได้ แต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะพาข้าไปด้วยทุกครั้ง จางหยงพยักหน้ารับ รอให้ลูกของเขาอ่านออกเขียนได้ ค่อยส่งเข้าสถานศึกษาในเมืองก็ยังไม่สาย เช้าวันต่อมา อี้กังตื่นตั้งแต่เช้าอาบน้ำล้างหน้า แต่งตัวชุดเก่งที่เขาใส่ตอนออกจากบ้านตระกูลอี้ มัดรวบผมเรียบทุกระเบียบนิ้ว จนอาฟู่ถึงกับยกนิ้วโป้งให้ วันนี้จางหยงบอกว่าจะพาเขาไปหาคุณหนูหลัว ดังนั้นเขาต้องสร้างความประทับใจแรกพบให้กับสตรีที่ตนเองหมายปองให้ได้ จางหยงที่ลุกขึ้นมาเห็นอี้กังแต่งชุดเต็มยศตั้งแต่เช้าก็เอ่ยถามขึ้นว่า อี้กังเจ้าจะไปที่ใดหรือ อ้าว เมื่อวานเจ้าบอกจะพาข้าไปติดต่อการค้าด้วย เจ้าจำไม่ได้หรืออย่างไร ข้าจำได้ แต่ข้าบอกเจ้าเมื่อไหร่ว่าจะไปตั้งแต่เช้า อ้าว แล้วเจ้าจะไปเมื่อไหร่กัน ข้าจะไปในเมืองช่วงยามเซินนู่น ตอนนี้เราไปถางหญ้ากันต่อก่อน หลังจากนั้นผมของอี้กังที่เรียบทุกระเบียบนิ้วในตอนเช้า ได้หลุดลุ่ยกระเซาะกระเซิงหลังจากผ่านการถางหญ้ามาเป็นเวลาครึ่งวัน เฮ้อ นิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ช่องของเราแต่งขึ้น หากพบเห็นมีการนำไปเผยแพร่ ดัดแปลง หรืออ่านนิยายเสียงลงที่ช่องอื่นๆที่ไม่ใช่ช่องของสิบทิศ ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ช่วยแจ้งแอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ